ครับขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านครับ ช่องเบลล์ลายไทยครับ พระโบราณของเก่าสะสมนะครับ มาใน EP ที่ 500 นะพี่เนาะ เป็นช่วงค่ำนะครับ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อครับพี่ 0625456564 ครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับ ธนาคารออมสินครับผม 02035926489 0 ครับ ชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินนะครับ ท่านใดไม่สะดวกแอดไลน์สามารถโทรหาผมได้ครับ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้ก็มาว่ากันพระเก่าๆเนาะพี่เนาะเป็นของฝากไม่ได้ฝากครับ อันนี้เป็นไม่ได้ฝากแล้วก็ราคาย่อมเยาวมากครับพี่ ก็เดี๋ยวรับชมทีละรายการเนาะพี่เนาะ รายการแรกผมนำเสนอเป็นเหรียญ เป็นล็อกเก็ตก่อน นี่คือล็อกเก็ตเสด็จพ่อร.5ครับเป็นเลี่ยมเงินเก่าๆคลาสสิกเดิมครับ ดูนะเป็นเลี่ยมเงินโบราณจริงๆนะครับ สภาพใช้ครับพี่ เสด็จพ่อร.5ครับเป็น ล็อกเก็ตเลี่ยมเงินนะครับ รายการนี้300 บาทครับพี่ใครชอบปิดเลยนะครับ ด้านหลังเป็นฝาปิดด้วยนะครับ ของเก่าครับ เป็นรายการที่1ต่อไปเป็นรายการที่2ครับพี่รายการที่2มาเป็น สมเด็จหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับนี่คือสมเด็จหลวงพ่อเงินนะครับเป็น แตกกุเนาะพี่เนาะก็ที่วัดบางคลานเมื่อสักประมาณราวๆสัก30 กว่าปีที่แล้วเนาะพี่เนาะ นี่คือของดีของเก่าครับ ใครชอบครับรายการนี้ผม ขอที่500 บาทครับพี่ปิดได้เลยนะครับนี่คือสมเด็จ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานข้างอู่ครับเปิดหนังสือพระเครื่องเนี่ยเจอแน่นอน หนังสือพระเครื่องเมืองพิจิตรนะพิมพ์นี้มีแน่นอนครับเป็นเรียกว่าพระแตกกุเนาะพี่เนาะพี่ดูเนื้อก่อน มาอย่างกับเนื้อนางพญาเลยครับแต่ว่าเก่าครับแต่จะให้ถึง300-400 ปีเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับพี่พระมีอายุประมาณ100 กว่าปีครับ เนื้อได้แค่นี้เองนะครับ ใครชอบครับความเก่าเนาะพี่น้องก็ปิดได้เลยครับ500 บาทผมถือว่าเบามากนะครับสำหรับหลวงพ่อเงินรายการนี้เป็นสมเด็จข้างอู่ครับ เป็นรายการที่2ครับต่อไปเป็นรายการที่3ครับ รายการที่3มาเป็นสมเด็จเป็นพิมพ์เหมือนวัดเกตนะพี่เนาะมีรากฟันนะครับเหมือนวัดเกตชโยพระรายการนี้แท้แน่นอนครับ หายห่วงเลยครับแต่ว่าด้านหลังพี่ดูให้ดีนะครับพลิกมาเป็นหลวงพ่อเดิมครับ วัดสวนเอกรุ่นพิเศษนะครับดูนะครับรายการนี้ผม300 บาทครับพี่ ดูนะครับพระมีความเก่า มีความเดิมครับดูนะครับ ออกเนื้อแบบหนังช้างเลยนะครับ เป็นรายการที่3นะต่อไปเป็นรายการที่4ครับรายการที่4มาเป็น เหรียญสมเด็จพระพุทธ อะไรนะพระพุทธโทสาจารย์น่าจะเป็นหลวงพ่อเจริญหรือเปล่า เหมือนหลวงพ่อเจริญเลยนะครับพี่ดูนะครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อเจริญหายากนะครับไม่เจอนะพี่ บอกเลยว่าไม่เจอแน่นอนครับ พี่ดูครับ สวยๆแบบนี้ผมขอที่600 บาทแล้วกันพี่ดูนะครับใครชอบพี่ดูมุมปากดู เม็ดตา ดูนะครับ พระอยู่ในกรอบนี่ยังสวยครับดูนะครับดูปากครับขมุบขมิบนะครับดูนะครับ หน้ายิ้มยิ้มนะครับนี่คือน่าจะเป็นหลวงพ่อเจริญเนาะพี่เนาะ ก็ลูกศิษย์สายสมเด็จโตครับ ถ้าผิดพลาดขออภัยนะครับ เป็นรายการที่4นะครับต่อไปเป็นรายการที่5ครับรายการที่5มาเป็น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับนี่คือ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรายการนี้ผมขอที่700 บาทนะครับใครชอบปิดได้เลยนะพี่เป็นพระเก่านะครับ ก็ปี15เนาะพี่เนาะขวัญถุงนานๆเจอไม่ค่อยเจอนะพี่ สวยๆแบบนี้หายากนะครับ ดูนะครับ ของดีของเก่าครับราคานี้พอครับ พระไม่จำเป็นต้องเปิดแพงนะพี่เพราะว่าพระดี ไม่ต้องเปิดแพงก็ช่องผมนะครับดูนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาแบบไหนกันนะแต่ว่าช่องผมแบบนี้นะครับ เป็นรายการที่5ครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี15ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเป็นพิมพ์นิยมพี่ดูบ้างครับ ดูพิมพ์นิยมบ้างองค์นี้เป็นองค์เก่าเลย ดูเนื้อพี่เขาเรียกว่าออกน้ำตาลน้ำตาลไม่ไหม้ครับ นี่คือพิมพ์ขอเบ็ดครับเขาเรียกว่า พิมพ์ A หลวงพ่อเงินพิมพ์ A นะครับหน้า A นะครับ พระหลวงพ่อเงินบอกเลยว่าเล่นไม่ยากนะพี่อยู่ที่คนชอบครับใครชอบแบบไหนเก็บแบบนั้นครับก็เรื่องการเก๊แท้เนี่ยผมบอกเลยว่าอยู่ที่เซียนครับถ้าเซียนเขาตัดสินว่าแท้เนี่ยพระแท้แน่ครับ เพราะว่า ชาวบ้านอย่างเราเนี่ยเก็บอย่างเดียวก็พอพี่ราคาแค่มิตรภาพเนาะพี่เนาะ500 บาทครับ ราคานี้แบ่งไปบูชาเนาะพี่เนาะ ของเก่าของดีครับใครชอบพิมพ์นี้เก็บเลยครับ ผมเชื่อเหลือเกินเลยว่ามี FC เก็บแน่นอนครับหลวงพ่อเงินแบบนี้นะไม่เก็บได้ไงครับพี่ดูครับนี่คือ นางพญาจังหวัดพิษณุโลกเก่าๆอยู่ในกรอบเดิมๆครับ สภาพใช้ค่ากุยังมีให้เห็นครับ ดูนะครับเป็นของเก่าค่อนข้างสมบูรณ์และน่ารักมากครับ รายการนี้ขออนุญาตไม่แกะนะเพราะว่าห่วงหนามากครับ แกะไม่ออกนะครับลองแล้วนะครับก็รายการนี้ผม500 บาทแล้วกันอยู่ในกรอบนะพี่เนาะแต่มวลสารเนี่ยเพียบจัดจ้านอยู่แล้วครับ เรื่องมวลสารนี่แน่นอนอยู่แล้วครับพี่มีแน่นอนครับ เป็นรายการที่ เท่าไหร่เอ่ย7ใช่ป่ะ ต่อไปเป็นรายการที่8ครับรายการที่8มาเป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมพิมพ์นี้เคยเห็นไหมพี่ ผมเกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นนะพี่พิมพ์นี้นะครับดูนะเขามีจริงๆนะครับดูนะครับถ้าไม่มีคงไม่ได้มาครับพี่และเป็นเก่าซะด้วยครับ นี่คือหลวงพ่อเงินวัดโคกยายหอมหรือว่าดอนยายหอมนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับดูนะครับ สมัยก่อนเนี่ยตามหนังสือเนี่ยถ้าเป็นเหรียญเสมาเนี่ยเขาจะเขียนว่าหลวงพ่อเงินนะครับ จริงๆก็คือหลวงพ่อเงินเนี่ยครับวัดดอนยายหอมนครปฐมครับสายนครปฐมเนี่ยเก็บได้เลยครับพี่ รายการนี้ผม600 บาทครับสวยๆครับแบบนี้นะครับ ปิดแน่นอนครับมาให้ทันอย่างเดียวครับพี่พระผมปิดวันหนึ่งหลายรายการนะครับพี่ คนหนึ่งกล่องหนึ่งบางคนเป็น10 องค์20 องค์นะครับ อย่างวันนี้ผมส่งไปให้คุณพี่ประเสริฐเนี่ยเกือบ100 องค์นะประมาณสัก90 กว่าองค์ครับพี่95 96 องค์ ได้อยู่นะครับ ก็บอกเลยว่าเก็บเยอะนะครับคือพี่เนี่ยพี่ประเสริฐเนี่ยเขาเก็บไว้หลายๆวันเนาะบางทีเก็บไว้3 วัน 4 วันเขาก็ให้ส่งอย่างเงี้ยนะครับ ดูนะครับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกเก่าๆสภาพในกิฟเลยครับพี่เนื้อเงินหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับแม่ แต่นำมาแบ่งครับพี่700 บาทครับใครชอบปิดเลยครับพี่ เกษมเขมโกครับ ดูง่ายเหลือเกินเหรียญนะพี่น่ารักมากครับ แบบนี้ไม่เก็บได้ยังไงครับแม่ เก็บไว้ก่อนพี่พระแบบนี้ครับ เจอแล้วมีโอกาสแล้วพี่พบเจอในของดีนะครับ ปี17นะครับไม่ใช่พระใหม่นะครับ เหรียญนี่ดูง่ายครับสมบูรณ์จัด เป็นรายการที่10ครับต่อไปเป็นรายการที่11ครับ11เป็น วัดเกศชัยโยมาแล้วพี่ดูนะครับเป็นพิมพ์7ชั้นเนาะพี่เนาะ
ต่อไปเป็นรายการที่
1 2 3 4 5 6 7 7ชั้น
นี่รายการอันนี้รายการที่10เมื่อกี้รายการที่9
ที่9ใช่ไหม รายการนี้เป็นรายการที่10ครับเป็นสมเด็จวัดเกศชัยโย อ่างทองครับพี่ดูนะครับ ของดีของเก่าซุ้มสูงมากครับดูนะครับ ดูความสูงความคมมิติ พระเนี่ยต้องดูมิติครับความคมด้วยนะครับ รายการนี้ผม500 บาทครับพี่ เพลงนี้เป็นเพลงเขมรพายเรือนะครับ ที่รับฟังเป็นขิมเนาะพี่เนาะ เพลงไทยเนี่ย ชื่อเขมรนะครับดูนะครับ <laughs> เขมรพายเรือคนไทยนี่เก่งนะครับรวบรวมศาสตร์และศิลป์ทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับ ของทวีปต่างๆเนี่ยมารวมอยู่ที่ประเทศไทยหมดนะครับเพลงไทยสำเนียงฝรั่งมีครับ เช่นเพลงฝรั่งยี่เฮม เพลงพันฝรั่งนี่ครับเกี่ยวกับพญาวิเชยนในยุคอยุธยาครับเขาเข้าใจแต่งนะครับ รายการนี้หลวงพ่อเงินครับพี่เก่าๆครับ รายการนี้ก็500 บาทเท่ากันครับพี่ชอบปิดได้เลยนะครับ เนื้อจัดจ้านครับมันๆครับ เป็นรายการที่ 11 ต่อไปเป็นรายการที่12นะครับ12เป็น หัวเข็มขัดครับเงินผสมลงยาสมัยก่อนโบราณครับยุค2499ครับพี่อันนี้น่าจะก่อนด้วยนะครับเป็นเงินผสมตังครับเขาเรียกว่าตังโบราณครับเป็นเข็มขัด น่าจะเป็นของสำนักงานหรือว่าเป็น ของวัฒนธรรมหรือว่าเป็น ของ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ในโบราณนะพี่เนาะ ใครชอบเก็บขัดเงาแน่นอนขาวสวยแน่นอนครับ ยายังอยู่เดิมดีอยู่เลยนะครับพี่ใครชอบรายการนี้ผมขอที่300 บาทครับหัวเข็มขัดนะครับพี่นำไปใส่สายใช้ได้เลยครับรายการนี้ถ้าไม่ปิดนะผมใช้แน่ครับ เพราะว่าเป็นของเก่าพี่หายากครับ ฉลุด้วยนะครับมีรอยฉลุด้วย เป็นรายการที่11ครับ ที่10เท่าไหร่นะ
12 12 ต่อไป12
ต่อไปเป็นรายการที่13นะครับเป็นเหรียญเก่าๆลึกแน่นอนเหรียญนี้ผมบอกเลยว่าลึกแน่นอนพี่ดูนะครับอยู่ในกรอบเดิมๆ สภาพนี้ครับ ประจวบคีรีขันธ์ครับดูนะครับ เหรียญแท้แน่นอนครับแต่ว่าโหสภาพพี่เอ้ย ผ่านสงครามโลก ครั้งที่2มานะแบบนี้ครับน่าจะเป็น24กว่าดูจากเนื้อนะพี่300 บาทครับเหรียญนี้ครับหายากนะพี่ ประจวบคีรีขันธ์หลวงพ่ออะไรเอ่ย ใครมีข้อมูลคอมเมนต์มาได้ครับพี่ ผมไม่ได้ศึกษานะครับ24กว่านะ24880เนาะ เป็นรายการที่13ต่อไปเป็นรายการที่14นะครับ14เป็นพระร่วง พระร่วงรางปืน เลี่ยมเงินโบราณเก่าเดิมเนื้อชินสนิมแดงครับชินตะกั่วเขาเรียกว่าตะกั่วสนิมแดงเนาะพี่เนาะ คราบดินกุยังมีเล็กน้อยนะครับ น่าจะเป็นคราบเหมือน จะว่าคราบกุก็ไม่เชิงนะครับเหมือนกับว่ามีแมงอะไรมาเกาะนะพี่เขาเรียกแมงอะไรที่มีดินชอบเอาดินมานะเหมือนหนอนแก้วนะครับดูนะมาเกาะมาติดนะครับดูนะครับ นี่คือ มนต์เสน่ห์ของพระเก่าเนาะพี่เนาะ ดูนะครับ รางปืนสุโขทัยเลี่ยมเงินโบราณเดิม ครับใครชอบรายการนี้ผม 600 บาทแล้วกัน นะครับ ชอบปิดได้เลยครับมาตามสภาพเลยนะพี่ เป็นรายการที่14ครับต่อไปเป็นรายการที่15นะครับ15มาเป็น ขุนแผนเก่าๆเนื้อจัดๆแบบนี้เลี่ยมเงินโบราณ รายการนี้ขอที่700 บาทครับพี่ ดูนะครับของเก่าเป็นอย่างนี้นะครับ ใครมีกำลังเก็บได้เก็บเลยครับพี่ รายการนี้ก็ผม700 บาทถือว่าเบาจริงๆครับเป็นรายการที่15ครับต่อไป16ครับพี่16มาเป็นหลวงพ่อเงิน นี่คือหลวงพ่อเงินปี15ครับ สภาพใช้ครับพี่พระดูง่ายเหลือเกินครับ15นี่ถือว่าดูง่ายๆเลยนะพี่พระแท้ดูง่ายครับ แต่ว่าเป็น เขาเรียกว่าสภาพใช้ศึกครับ เลี่ยมเงินลงยาเดิมโบราณครับรายการนี้ ผมขอที่800 บาทแล้วกันเนาะ เลี่ยมเงินหนาๆเลยนะครับ ไม่ธรรมดาครับพี่ เป็นรายการที่10เท่าไหร่นะ16วันนี้ผมไลฟ์กับน้องแพรนะครับน้องแพรนี่เขามาอยู่ บ้านผมนะครับก็อยู่คนละหลังครับฝั่งตรงข้ามกัน น้องแพรนี่มาเป็น เขาเรียกว่าแอดมินคนใหม่อีกคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมมี3คนแล้วครับกำลังคัดสรรคัดเลือกครับว่า ใครจะได้เป็น แอดมินดีเด่นนะครับตอบแชทไม่ผิดเลยอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือชินราชอินโดจีนต่อโค้ดด้วยนะพี่ มีการต่อโค้ดโอ้โหสวยนะพี่องค์นี้นะครับ โอ้ สวยมากนะครับรายการนี้ผมขอที่ 1,500 บาทนะครับพี่ องค์นี้สวยมากผมเชื่อเลยว่าถ้าแกะออกมาพี่ดูครับ5นิ้วมือยังเต็มๆอยู่เลยครับ แล้วก็ ลงมาปิดแบบนี้คือเอกลักษณ์เลยนะครับมือเขาเนี่ยแบบนี้เลยครับ แล้วก็เนื้อ ออกเนื้อสำริดด้วยนะครับออกแบบเก่าๆครับเหมือนสร้างเงินจะขึ้นครับพี่นี่คือของเก่าของดีครับ แต่เป็นเนื้อออกทองเหลืองสำริดนะครับเก่าๆเขาเรียกเนื้อทองผสมครับ นี่คือชินราชอินโดจีนครับในสงครามอินโดจีน2485นะพี่น้องเก่าๆลึกๆโค้ดผมที่แรกนึกว่าไม่ตอกครับแต่ว่าแม่ ดูแล้วตอกครับพี่ตอกแล้วตอกคมด้วยนะครับ เหมือนจะมี นี่ครับธรรมจักรด้านนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวกลมนะพี่น้อง ทุบออกมานี่เห็นแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับโค้ดมีแน่นอนครับ ราคานี้เบามากครับพี่ใครชอบปิดได้เลยนะเป็นรายการที่ 17ต่อไปเป็นรายการที่18นะครับ18เป็น18เป็นนี้ก่อนนะ เป็นหลวงพ่อเงินใครไม่ทันองค์แรกครับพี่ ผมบอกเลยว่าเป็นพระกุวัดบางคลานนะครับก็ใครชอบ แต่กุออกมานะพี่น้องก็ใครชอบก็ปิดได้เลยนะครับ เป็น วันนี้ผมไลฟ์เป็นองค์ที่2นะพี่น้องเผื่อใครไม่ทันองค์นี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่400 บาทครับพี่ นี่ครับนี่คือสมเด็จข้างอุหลวงพ่อเงินครับใครไม่เคยเห็นดูเลยครับพี่ ช่องผมมีให้รับชมเนาะพี่เนาะ บอกเลยว่ายากครับพี่ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ได้ใช่คนเก็บจริงๆไม่เจอนะพี่พี่ดูท้ายน้ำครับปี 2500 ครับ นี่คือหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำครับที่แตกกุกันเมื่อล่าสุดนี้นะครับก็คือว่า พี่เปิดใน YouTube ดูก็เจอครับพี่แตกกุที่ อุโบสถวัดท้ายน้ำครับ แตกจริงนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้อยู่ในกุนะครับเขาเป็นพระที่เก็บเก่าโบราณเดิมมาครับแล้วเลี่ยมเงินไว้อย่างดีครับพี่ดูนะครับหนาตึกๆเลยนะครับ คนสมัยก่อนนะเขาเลี่ยมแบบนี้นะพี่ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะดูนะครับ เขาชอบแบบนี้ครับเพราะว่ากลัวพระหายใจไม่ออกครับคนสมัยก่อนมีความคิดเป็นแบบนี้จริงๆนะพี่ เหมือนไปกักขังหลวงพ่อไว้นะครับแม่เขามีความเชื่อแบบนี้ครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับพี่ รายการนี้ 1,500 บาทครับพี่ ของเก่าของดีวัดท้ายน้ำครับดูนะครับ เยี่ยมเลยครับพี่เป็นรายการที่19ครับวันนี้จบลงแค่นี้นะครับพี่ก็ จานใบนี้ผมอยากส่งทั้งใบหนึ่งนะพี่ ผมขอ500 บาทใบนี้นะครับเป็นจานงานเขียนมือเก่าโบราณ ก็ถามว่าโบราณไหมก็เนี่ย ดูนะครับ มีโลโก้อยู่ครับพี่อายุประมาณสัก 30-40 ปีได้ครับพี่ นี่นะครับโลโก้ตัวนี้นะครับ เป็นถ้วยงานจีนเขียนมือโบราณครับใครชอบ500 บาทแล้วกัน เก็บสะสมของเก่าครับพี่ไปเอาไปตั้งโชว์ได้เลยนะพี่ในตู้นะครับ ที่บ้านผมก็มีโชว์อยู่หลายใบอยู่นะครับก็เยอะครับประมาณ20กว่าใบเนาะพี่เนาะใหญ่กว่านี้ด้วยนะครับมีเล็กมีใหญ่มีครับ ครับวันนี้ก็หมดเวลาลงครับพี่ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอให้รับชมอย่างมีความสุขนะพี่เนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับขอให้ FC ฝันดีครับทุกท่านเลยนะครับ ครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ